ต่อกันค่ะ ผัดจ้ะ
ง่ายจังเลย
ใส่ พูดสิใส่ซอสหอยนางรมนะคะเป็นผู้ช่วยค่ะ
โดน
นี่เป็นผู้ช่วยนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม
แค่นี้พอแล้ว
พอ ค่ะ
นี่เป็นผู้ช่วยเหรอ
ตามด้วยซอส
อันนี้
ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ
โอ้ย เออแม่เยอะจริงๆเลย
ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ
พอยัง
ค่ะ พอแล้วค่ะ
แม่ช่วยเก่งจริง
ตามด้วยน้ำ พริกค่ะพริก
พริกพริกไปเลย
น้ำตาลน้ำปลาค่ะ
น้ำตาน้ำปลา แม่กลับไปดีเลย
ตามด้วยน้ำปลานะคะ
น้ำปลาก็ไม่ค่อยจะออก แค่นี้พอแล้ว
พอค่ะ
ฉุนนะเนี่ย
นี่นะคะ
อะ
ตามด้วย
ใครโทรมาอีก
ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรส ดีสิ
ไม่ใช่รสดีค่ะตามด้วยรสดีค่ะ
อ๋อ พูดเป็นรสดี
ตามด้วยรสดีนะคะ
โอ้ย
พอแล้วค่ะ
หนูว่า หนูก็ไม่เล่นกันรู้สึกว่า หนูมันผู้ช่วยแม่มากกว่าว่ะ
อันนี้ค่ะ นิดนึงค่ะนิดนึง
เยอะเยอะ
พอ
โอ้โห เยอะเกิน ขอโทษแม่
นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะตามด้วยกะเพราค่ะ
แม่แล้วเขาจะกินไหม
ตามด้วยกะเพรานะคะ
เฮ้ยไม่เห็นอะไรเลย
ตักออกค่ะ
แต่ออก อุ้ย
ถือสิคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราต้านโควิดค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปิด